จ้าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้กลับมาพบพ้อกับคำภูพาเลาะคือเก่าเนาะค่ะวันนี้คำภูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันของน้าพิมพ์ค่ะน้าพิมพ์เพิ่นฝัน ฝันว่าน้ำท่วมค่ะ เพิ่นก็ยืนอยู่โหดหินกลางแม่น้ำเนาะค่ะเนาะเพิ่นแนมลงไปเพิ่นก็เห็นโตเลขแดงจึ้งครึ่งค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแบบใดค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของเพิ่นพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนะพิมพ์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้า
สวัสดี
ครับสวัสดี
พิมพ์
ค่ะน้าพิมพ์สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามความฝันนำนะพิมพ์เนาะค่ะเนาะทางทีมงานก็ได้มากันหลายหลายช่องอยู่ค่ะ มาติดตามเรื่องราวความฝันนำนะพิมพ์ได้ยินข่าวว่านะพิมพ์นี่ฝันดีเมื่อคืนนี่นะพิมพ์ฝันจังใดก็เว้าสู่ท่านผู้ชมเฮาฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดเทิงป่าค่ะ ในป่าในภูนะค่ะ บัดนี้เก็บเห็ดแล้วสิเอาเมือฝากยายอยู่กันทรลักษ์นี่ค่ะ
ค่ะ
คิดฮอดเพิ่นก็เลยเอาเมือฝากเพิ่น บัดไปฮอดเพิ่นเฮ็ดเรือนใหม่ค่ะ อยู่เรือนหลังใหม่หลังบักงามเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
แนมเบิ่งมีแต่กระจก แนมเรือนเพิ่นน่ะค่ะสีบรอนซ์งามเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยถามยายว่ายาย อั่น ผู้ใดอยู่เรือนหลังเก่าหนูว่านั่นนะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าบ่มีคนอยู่เพิ่นว่าปล่อยถิ้มไว้เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นหนูก็เลยว่าเอ้าแล้วของไปไสหมดเพิ่นก็เลยว่า ของก็อยู่เรือนหลังเก่าพู้นล่ะอยากได้ก็ไปเอาเพิ่นว่านั่นนะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยถามหากุญแจนำเพิ่นแม่กุญแจเด้เพิ่นก็เลยว่าบ่มีกุญแจป๋าถิ้มแล้วเพิ่นว่าป๋าถิ้มไว้บ่ได้ล็อกเพิ่นว่านั่นนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยชวนหลานไปนำหลานไปนำหลานน่ะก็หลานผู้ชายค่ะ หลานผู้หนึ่งหลานเจ้าของน่ะผู้หนึ่งแล้วก็มีอีกผู้หนึ่งน่ะบ่รู้จักจักคนทางใดนะค่ะ เป็นผู้ชายคือกันไปนำกันน่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปสามคน บัดย่างไปแล้วแล้วบ่รู้ว่ามันไปอยู่กลางแม่น้ำได้จั่งใดนั่นนะ
ในความฝันบ่คะ
ค่ะ ในความฝันน่ะไปอยู่กลางน้ำแนมน้ำมาสุดหูสุดตาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แนมไปทางไหนก็มีแต่น้ำทางหน้าก็น้ำทางหลังก็น้ำบัดแต่ว่าหม้องยืนน่ะเป็นโขดหินค่ะ
ค่ะ
ยืนแนมมันจะสิเป็นโขดหิน บัดมันมีโขดหินตัวหนึ่งนั่นมันเป็นถ้ำเป็นกลมๆนะค่ะ
ค่ะ
บัดแนมลงไปนั่นมันมีเลขอยู่หกสี่ค่ะ
อืม
โอ้เห็นเลขอยู่โขดหินบ่ค่ะ
ค่ะ ในโพรงถ้ำเลยน่ะนะ
อืมค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
หกสี่บาดนี้ก็เลยคิดว่าสิหาทางเมือจั่งใดน่ะนะค่ะ
ค่ะ
แนมไปทางใดก็เลิก มันมีโขดหินแต่หม้องที่ยืนน่ะนะค่ะ
ค่ะ
แนมไปทางนั้นก็เป็นตาเลิกเพราะว่าแนมลงไปแล้วมันเป็นมืดๆดำๆอะนะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้หลานก็เลยบอกว่าขอเล่นน้ำได้บ่เพิ่นว่าน่ะนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่า ให้เล่นอยู่แต่ว่าให้เล่นอยู่แถวนี้เด้อหนูว่านั่นนะค่ะ ว่าอย่าไปไกลเดะมันสิแนมบ่ทันมันสิเมืองกันบ่ทันหนูว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ว่า โอเคสิเล่นอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่านั่นนะค่ะ หนูก็เลยคิดหาทางเมือแนมเบิ่งหาทางสิออกไปว่ามันสิไปจั่งใดนะคะแนมเบิ่งเรือก็บ่มีว่ายน้ำก็ยังบ่เป็นอีกนะค่ะ
ค่ะ
ใจก็สั่นเป็นวิวๆจั่งใดบ่รู้ก็ลืมแนมเบิ่งหลานว่าหลานเล่นน้ำนะค่ะ
ค่ะ
ก็อยู่เฮิงเติบคิดหาทางเมือย่างไปทางนี้ก็คือสิจมย่างไปทางนั้นก็คือสิจมนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลย โอ้ย สิมาตายอยู่นี่บ่สิมาตายอยู่กลางน้ำบ่ความคิดเจ้าของนั่นนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเอะใจขึ้นได้ว่าลืมหลานค่ะ ลืมเบิ่งหลานว่าหลานเล่นน้ำอยู่บัดหันมาทางพี่หันมาทางหลานเล่นน้ำมันมันบ่เห็นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หลานสองคนน่ะบ่เห็นค่ะ
ค่ะ
เอิ้นจั่งใดก็มิดซีรีบ่เห็นฮอดหลานพอคน เจ้าของก็ตกใจ สิหาจั่งใดคันสิลงไปหาก็ว่ายน้ำก็บ่เป็น ก็เลยว่า โอ้ย คือเมื่อยแท้น้อว่าเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้นะค่ะ
ค่ะ
พอดีก็ท้อบาดนี้เมื่อยจักสิจั่งใดเอิ้นหาหลานก็บ่เห็นน้ำนั่นก็นิ่งนิ่งคือปูภาพไว้นี่นะค่ะ
ค่ะ
ซุเทื่อน้ำคันน้ำใหญ่มันสิมีคลื่นมีหยังติงแหน่เนาะค่ะแต่นี่มันบ่ติงนะค่ะ
ค่ะ
มันนิ่งอยู่ซื่อๆอยู่ ก็เลยว่าโอ้ยสิมาอยู่จั่งซี้มันบ่แม่นดอกค่ะ บัดคราวนึงเฮ็ดจั่งใดคือไปโผล่อยู่เรือนหลังใหม่เพิ่นคือเก่าค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วไอ้หลานที่หายไปน่ะค่ะ อายุประมาณจักปีคะ ที่ในความฝันว่าเล่นน้ำแล้วหายไปนั่น
อยู่ ป.หก แหมค่ะ มันจักสิจักปีแล้วค่ะ เด็กน้อย ป.หก น้อย ป.หก บ่แม่นสิบเอ็ด
ประมาณ
สิบสองนี่บ่ค่ะ
สิบเอ็ดสิบสอง
ค่ะ
ประมาณ
บัดนี้ไปโผล่อยู่เรือนได้จั่งใดก็บ่รู้ยายก็ถามว่าไสว่าพากันไปเอาของเพิ่นว่าคือบ่ได้ของมาหนูก็เลยว่าได้จั่งใดมีแต่น้ำน้ำท่วมไปหมดหนูว่า
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าน้ำอยู่ไสล่ะเพิ่นว่าน้ำอยู่เรือนหลังใหม่หั้นล่ะหนูว่า เพิ่นก็เลยว่าแต่กี้มันเคยน้ำท่วมนะค่ะเรือนหลังนั้นเพิ่นว่า
เรือนหลังเก่านั่นบ่คะ
ค่ะ
แม่นค่ะ เป็นเรือนเรือน
ค่ะ
อ๋อ
หลังเก่านั่นน้ำมันเคยท่วมอะนะค่ะหนูก็ว่าน้ำมันมาแต่ไสคือจั่งฝนก็บ่ทันตก
ค่ะ ค่ะ แล้วบ้านเลขที่เพิ่นเท่าไหร่คะ
บ้านเลขที่หนึ่งสองห้าค่ะ
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้า
ค่ะบ้านเลขที่ใหม่กับบ้านเลขที่เก่าก็อันเดียวกันค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
บัดก็เลยสะเดิดตื่นแต่ความฝันพอดีมันควักตื่นพอดีนะค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าตื่นขึ้นมาก็ใจก็วิวๆอยู่เดะค่ะ ใจยังเต้นอยู่
ยังเมื่อยอยู่เนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ฝัน เพราะว่าทุกคนก็มีความฝันคือกันเนาะทุกคนก็ต้องฝัน
ค่ะ
เวลาฝัน
ฝันดีฝันร้ายเนาะค่ะเราก็
แม่น
มันก็อยู่ในจิตใจเราอยู่เนาะ เราตื่นขึ้นใหม่เราก็ยังจำเรื่องราวความฝันเราได้อยู่
ค่ะ
ค่ะน้าพิมพ์มีหยังเว้าต่ออีกบ่คะ
บ่ค่ะ ความฝันหนูก็หมดแค่นี้ล่ะค่ะ
ค่ะขอขอย้ำตัวเลขหน่อยค่ะ ตัวเลขบ้านบ้านเลขที่ค่ะ
บ้านเลขที่นั่นหนึ่งสองห้าค่ะแต่ว่าเลขที่พ้อในหินนั่นตัวแดงแดงนั่นพ้อหกสี่ค่ะ
ค่ะ แล้วที่ หกสี่ค่ะ
หกสี่
พอดีมันก็ตรงกับอายุยายนำนะค่ะ เลข
ค่ะ
อายุยายโทรไปถามก็หกสี่คือกันค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
อันนี้อายุหลานนั่นก็สิบเอ็ดสิบสองปีเนาะค่ะ
ค่ะประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะ
ล่ะค่ะ
ขอถามอีกอย่างหนึ่งแหน่ค่ะ อายุน้าพิมนี่เท่าใดคะ
อายุยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าพิมหลายๆเด้อค่ะที่มาเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมเราฟังค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณน้าพิมพ์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะพิมพ์ค่ะ สำหรับคลิปนี้คำพูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของนาพิมพ์เนาะค่ะ นาพิมพ์เพิ่นฝันเห็นน้ำท่วมค่ะ เพิ่นฝันเห็นน้ำท่วม แล้วก็เพิ่นก็ยืนอยู่โหดหินกลางแม่น้ำเนาะค่ะ เพิ่นแนมลงไป เพิ่นก็เห็นเลขอยู่ก้อนหินเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝันเห็นบ้านเกิดของเพิ่นนำเนาะค่ะ บ้านเกิดของเพิ่น เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เมื่อบ้าน ทางบ้านเพิ่นก็ได้ปลูกบ้านใหม่เฮ็ดบ้านใหม่เนาะค่ะสร้างบ้านใหม่ขึ้นเนาะค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่นก็หนึ่งสองห้าค่ะหนึ่งสองห้า เลขในโหดหินแนมลงไปของเพิ่นก็หกสี่หนึ่งสองสองสาม สิบหกสิงหาสองห้าหกหกค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ให้โศกๆมั่นหมานลำลำรวยๆหมดทุกคนเนาะค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งดีๆขึ้นมาเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้คำพูพาเลาะนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้คำพูพาเลาะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ